วัสดีพี่น้อง แม่สิพาไปเก็บผักในไทย ปลาเขาซาลี่เขาเจ้างามงามเนาะนะโอ้ยคุณนะ สุดแสงหูแสงตาเขาเจ้าเฮ็ด ทางรถไฟ รถไฟแล่นพี่น้องจ้ะ <laughs> สิพาไปหาเก็บผักพี่น้องในไทยสุเบิงเหลืองๆพูดมันผักอันนี้ยังกวางตุ้งเด้อคุณเหลืองๆคุณ นี่มันปลาเขาซาลี่จ้ะ ไปหาเบิ่งผักน้ำกันพี่น้องจ้ะ หอมซ่อนเนาะ สวยงาม ปลาเขาเขาเจ้า ข้าวสาลี เบิ่งมุมนี่งามคักเนาะพี่น้อง สวยงาม ปาดพี่น้องเบิ่งผักไร้โคน งามคักงามแน่เนาะ โอ้ย ผักไร้โคนพี่น้องอันนี้เป็นพันธุ์ พันธุ์สีขาว ปาด งามคัก เอาไปลวกไปแกงไปนึ่งแซ่บคักเด้อพี่น้องยายแม่ เห็นอยู่ใส่กระเก็บ ตลอดนี่ครับตัวนี้ พูดนะ โอ้ยงามคักงามแน่ มีพันธุ์สีขาวด้วยนี่พี่น้องนี่นี่พันธุ์สีขาว ไปแกงไปลวกไปนึ่ง มันแกงเขากับเลาะใบแก้มันออก งามคักเนาะพี่น้อง เก็บออกก่อน เห็นอยู่ไส้ก็เก็บเอาเลยยายเม พันธุ์สีขาวมันจะมีอีกพันธุ์สี น้ำตาลก็กินได้แซ่บคือกันพี่น้องรสชาติคือผักทั่วไปผักอันกินแซ่บด้วยจ้ะ ผักอันนี้กินแซ่บ อืม อืม เดี๋ยวพี่น้องอัน ผักไร้โคนอันอันนี้เป็นพันธุ์สีน้ำตาลนี่พี่น้องจ้านี่ นี่ อันนี้คือพันธุ์สีน้ำตาลเด้อจ้ะกินได้คือกันพี่น้องแซ่บนี่ นี่ กินแซ่บคือกันรสชาติก็ออกแบบเดียวกันเลยกับพันธุ์สีขาว นี่ รสชาติออกแบบเดียวกันเลยรสชาติ แต่อันนี้เป็นพันธุ์สีน้ำตาล เก็บออกก่อนพี่น้องโอ้งามคนนี้ ออกบ่ค่อยหลายเป็นได้ปีนี้ นี่นี่คือพันธุ์สีน้ำตาล ไปกับไปรีใบแก่มันออกพี่น้องตัดออกค่ะมันแก่แล้วเขาก็ตัดออกไป อืม กินได้ยอดๆเพนอ่อนๆนี่ นี่สีน้ำตาล นี่ต้นนึง ป๊าดผักไผ่ฝรั่งพี่น้อง งามคักงามแน่เนาะ งามคักงามแน่ ผักสมุนไพรเด้อพี่น้องนี่เก็บออกก่อน เห็นอยู่ใส่เก็บกินโลดพี่น้อง ผักไผ่ฝรั่งเพิ่นมีชื่อภาษาเยอรมันอยู่ดอกพี่น้อง รสชาติเพิ่นสิออกขมๆนี่นะ ป๊าดหลายคัก เอาไปลวกคนละมักพี่น้อง สิหวานกับบ่หวานสิขมกับบ่ขมขมอมหวานผักอันนี้ แล้วว่าคล้ายๆขี้เหล็กเอาไปแกงแทนขี้เหล็กพอไปแกงมื้อนั้นใส่กระดูกหมูพร้อมก็คล้ายๆขี้เหล็ก อืม กรอบกรอบ ไว้ทะลวกก่อน เอาไปลวก งามค่ะผมมักออกน้ำให้ตั้งสิล่ะตัวนี้ แซ่บพี่น้องเลยเนาะ ขมอำลำ เก็บทุกผักที่กินได้ย่ายแม่ ผักอันใดเบิด <laughs> เก็บ คุณนะ งามคักงามเนี่ย ที่จริงล่าเอาล่าเอาตัดก็ได้พี่น้องนะแล้วก็เด็ดเอาเป็นแค่ละต้นเอา อืมพอละละ อืม คุณนะ ขอเอื้อนเพิ่นผักไผ่ฝรั่งเพิ่นมีภาษาเยอรมันอยู่ดอกพี่น้อง อืมเอาไปลวกอืม ลวกกินกับป่นกับแจ่วหรือสิแกงก็ได้เด้อพี่น้องขมอำลำขมอมหวานพี่น้องจ๋า อืม น่ะ ป้าเพิ่นทายมันใกล้ๆพี่น้อง กินได้จ้ะแซ่บ เก็บเอาผักกาดนี่ก่อนพี่น้อง ถอนอะไรบ่ จะถอนยากดิพี่น้อง ผักอันนี้ กินอ่อนๆเพิ่นเด้อพี่น้องยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆนี่แต่ว่าเพราะว่าเพิ่นมีหนาม มันจะแข็งนะพี่น้อง มันมีหนามมันจะแข็งเนาะ รสชาติมันออกเออ ออกขมๆดอกจ้ะ รสชาติมันสิออกขมๆนี่ผักกาดตัวนี้พี่น้อง เอาไปแกงอ่อมไปเฮ็ดสู่กิน รีเอาใบแก่ๆเพิ่นออกนี่ เอาแต่บ่งยอดๆเพิ่นนี่กินจังจังบ่หยะพี่น้องมันสากๆนะใบเพิ่นสากๆนะ นี่ เพิ่นยังบ่ขึ้นต้นใหญ่นี่ขึ้นต้นใหญ่มาหักโปะๆเลยนี่พี่น้องนี่ ลกลกเอาจักหน่อยก่อน อืม นี่ หลายโพดเป็นป่าอยู่นี่พี่น้องพู้นนะ หลายหลายแต่เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นอันต้นสูงเนาะ อืม นี่ถอนเอาจักหน่อยก่อน ไปก็ก็สิไปตัดเอา หากเพิ่นก็กินได้เด้อพี่น้องก็ยังล่ะกับฟันสิงโตนี่หากอันผักอันตัวนี้นะ เพิ่นมีภาษาเยอรมันอยู่เดี๋ยวสิลงใต้คลิปให้พี่น้องเพราะว่า หากเพิ่นก็กินได้จ้ะ คือกันล่ะกับอันฟันสิงโต ต่อไปนี่ก็ต้องไปดิดเอาใบแก่ๆเพิ่นออก นี่ เด็ดเอาใบแก่ๆเพิ่นออก ข้อยมักเอาไปแกงพี่น้อง ออกขมๆหน่อยๆ เป็นสมุนไพรพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปเราไปเด็ดเอาใบแก่ๆเพิ่นออกมันเป็นน้ำกินบ่ได้มันสากๆเนาะ แล้วเราจั่งไปแกงไปอ่อมมันสิพี่น้อง ข้อยเอาไปแกงเฮ็ดเป็นแทนแทนขี้เหล็กตัวพี่น้องขมก็ขมบ่หลายนี่นะ อืม นี่นี่ ขมมันก็ขมบ่หลายเด้อจ้ะ นี่ไปเราไปรีเอาใบแก่เพิ่นออกนี่ เอาแต่ช่วงยอดๆอ่อนๆนี่นี่ จังอันน้ำเพิ่นจังบ่แข็ง เขาสิเอิ้นเพิ่นผักกาดน้ำอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง แม่นเบิดนี่ นะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้แก่เนาะบ่ทันได้แก่หมายว่าบ่ทันได้สูง แม่ก็เว้าผิดเว้าถูก เก็บเอาไปแกง แกงใส่กระดูกหมู คือจั่งเราต้มไส้อิหยังต้มขึ้นไส้นี่นะพี่น้อง เป็นผักสมุนไพรพร้อมเด้อพี่น้องอย่า นี่เด้อจ้ะอย่ามองข้าม ผักป่าธรรมชาติพี่น้องจ้ะ ป่านี่เป็นดงเลยดิพี่น้องมองนี่เป็นดงเลยนี่ เป็นดงเลย ดงผักอันเดียวเลยคุณ เขียวงาม งามธรรมชาติ อืม อืมคุณนะ งามคักงามแน่คุณนะแม่นเบิด งามอีหลีอีหลอเด้พี่น้อง งามโพดงามโพบักโมบักแตงหลายหลายจนบ่จักคำสิเก็บ เออพี่น้องมาเก็บผักน้ำยายเม อืม อืมเอานี่ก่อนนี่งามงาม คุณน่ะ ไฟโคนนี่ พันสีอันนั้นนี่นี่ สีน้ำตาลนี่พี่น้องนี่ นี่พันสีน้ำตาล ผักยังกินได้ขอยเก็บเบิดละมื้อนี่ เก็บเบิด กองไว้นี่ ผักไลโคนนี่คนอ่อนๆอยู่นี่ กินแซ่บ อืม แห้งก็ขออยู่ฝนบ่ตกเนาะพี่น้องจ้ะ ถอนเอาเลย บ่บ่ต้องย่านจิบ เพิ่นเป็นดงอยู่ดอกพี่น้องนี่ บ่ต้องย่านจิบ หลายคักหลายแน่ หลายสุเบิ่ง หลายคือหยังนี่ แต่ป่าผักอันเดียว อืม อืม หลายหลายพี่น้อง อืมงามพุ่น ไปหาเอาต้นใหญ่ๆนะเห็นบ่มันเป็นต้นใหญ่ๆแล้วมันเป็นหนาม อืม อืม ดึงเอาดึงเอาเลย อืมงามคัก น้ำ น้ำน้ำ ถ้าเขาเอาไปแล้วเขาไปเลาะใบแก่เพิ่นออกพี่น้องนี่ หากเพิ่นแกงเลยก็ได้นี่อ่อนๆอยู่หากคนนี้ยังเป็นยานี่ บ่ต้องไปตัดทิ่ม ข้อยลุกไปสิแล้วข้อยสิบ่ตัดทิ่มเด้อพี่น้องข้อยมีแต่สิเลาะใบแก่เพิ่นออกซื่อๆใบน้ำหนามเพิ่นแข็งนะ ข้อยสิทุบๆๆแกงเลย บ่ทุบเขาก็แกงเลย แทนขี้เหล็กได้เลยจ้ะพี่น้องแซ่บเด้อลองกินโลด บ่เบื่อกินได้ข้อยกินหลายเที่ยแล้ว ว่าเก็บผักตาม หนังสือพี่น้องบ่ได้เก็บไปทั่วทีปทั่วแดนดอกจ้ะ หลายพี่น้องพุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่เป็นดงอยู่ เฮ้ยพุ่น อืม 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 หลายเนาะ แม่นเบิด พอแล้วเนาะได้หลายแล้ว คำว่าพออย่าเว้ายายเมว่าติ เห็นก็เก็บอีกคือเก่า อืม อืม แม่นเบิดพี่น้องอืม อืมมันบ่ทันได้สูงเพิ่นสูงพามาหักเอาอีก อืม ผู้บ่มักขมก็สิกินบ่ได้คือว่าแหล้วเนาะเพิ่นสิออกขมๆ อืม เพิ่นว่ามาเก็บผักคือบ่ชวนหมู่มาเก็บนำแหน่ว่าซั้น พี่น้องจ๋า อั่นชวนมาเก็บนำเขาเจ้าก็เวลาเวลามันบ่ตรงกันพี่น้อง ต่างคนต่างเฮ็ดงานเนาะต่างคนต่างเลิก เวลามันบ่ตรงกันดอกจ้ะ อืม มันเวลาบ่ตรงกันมันก็ต้องไป ไปพร้อมกันบ่ได้ <laughs> ยายเมก็เก็บของยายเมจั่งซี้ล่ะมากับลูกกับเต้าลางเที่ย กับหลาน อืม อืมพอแล้วเนาะได้หลายแล้วอืม บ่เบิดดอก อืม ตื่มกันก่อนพี่น้องอืม ผักไลโคนกาดหน้า ปลา อืม เปาะเปาะเปาะ อืม อืมพันสีขาว อืม เก็บเอา หญ้าหางม้าก่อนพี่น้องค่อยจะเอาไปสกัด ไปสกัดเฮ็ดอันผม แก้ผมหงอก ข่อย <laughs> กัดเอาน้ำมัน หญ้าหางม้าเด้นี่เพิ่นยังบ่ทันได้แก่เที่ยพี่น้อง ข่อยบ่ได้มาเก็บตอนเพิ่นอันเป็นอันอันดอกเอาดอกเพิ่นไปกินได้เนาะตอนเพิ่นอ่อนๆน่ะนะ ข่อยบ่ได้มาพี่ทางนี้พี่น้องมันไกลข่อยเลยบ่ได้มา อืมดอกอ่อนๆเพิ่นนะ ดอกหญ้าหางม้าเนาะอันนี้ข่อยเอา จะเอาไปสกัด แก้ผมข่อยผมดอกผมร่วง อืม มานี่หลายนี่ป่านนี่ข่อยบ่ได้มา เสียดายอยู่ ไปสกัดทำผม ดอกผมร่วง นี่ หลายหลาย นี่หญ้าหางม้า พอละเอาหลาย